สวัสดีครับผมพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดครับผมมื้อนี้ เห็ดเผาะกำลังออกครับผมพี่น้อง เห็ดกำลังเริ่มออก ชาวบ้านเพิ่นกำลังเข้ามาครับผม โอ้ ผู้ใด เขาเจ้ากลับเลย เจ้ากลับ ได้หลายไป เต็มกะต่าแล้ว ป๊าดโธ่ จะเอามาแต่ทางใด โอ้ย คักแท้ โอ้ เขาเจ้าได้หลายอยู่เด้ครับผมพี่น้อง ขี่มาทางนี้ มาแต่ทางใดวะ เขาเจ้ามาแต่เช้าครับผม ได้หลายเติบอยู่ ห่วย มันออกทางไหน เขาเจ้ามาแต่ทางพุ้นเด้ กลุ่มนี้มาแต่ไสเนาะ โอ้ ได้หลาย ได้หลายครับผม เห็ดทางพุ้น ออกเป็น เพิ่งจะออกครับผมพี่น้อง เห็ดเพิ่งออกมื้อนี้มื้อที่สองครับ ในโคกนี่ครับผม อ่าวนี่ พุ้นกำลังมาก็มี นี่พี่น้องเพิ่นมาหลายอยู่ครับผม อยู่หม่องนี้ มีแต่ฮอยเขี่ยครับผมพี่น้อง เห็ดเผาะมันเป็นตามันแท้เด้ครับ เป็นแป้นเลยครับผม โคกเป็นแป้น ไฟไหม้นะครับผม ไฟไหม้ ไฟไหม้บางแรงนะครับผม ไฟมันไหม้ คันไฟไหม้ เห็ดเกิดดีแท้เด้ครับผม ยามไฟไหม้ ถ้าติดตามชมนำกันครับผม ป่าเป็นแปนเด้อครับผมพี่น้อง ไฟไหม้
หยอดลงกับปาดเลยข่อย
ปาดได้บ่ นั่น เคลียร์ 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 นั่น นั่น เฮ้ย มันเป็นตามันอยู่เด้
นั่น
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิเฮ็ดแนวเคลียร์ให้ เห็ดขาดน้อย เห็ดขาดน้อย ออกเห็ดขาดน้อย เห็ดด้ามจับ นั่น เอ้า ปาดจนอันนั้นเด้
ปาดที่
โอ้ยเนาะ มันอยู่เลิกเติบบ่
อยู่เลิกน่ะ อยู่เลิกก็ดินผุๆ พร้อม
มันอยู่นำดินผุๆ เนาะ ดินแข็งก็บ่อยู่
หิน
หิน
หินก็ว่าเห็ดตะบัน
นี่นำก้อนหินเนาะ โอ้ เป็นแปนเด้อครับผม มันขยันเคลียร์ก็ได้ล่ะครับ ผู้ใดหลายก็มีเลยครับผม ไปเบิ่งผลยายนั่นได้หลายแล้ว ฮอยเขาเจ้าเคลียร์มัน ออกน้อยๆ นี่ครับผมพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้ละหลายนี่ เป็นไฮ่อยู่บ่เคิน โอ้ยเคลียร์แต่เมื่อวานนี่ ฝนบ่ตกกันฝนตกใส่นี่มันใหญ่ไว้เด้เห็ด บ่มีแนวเคลียร์ใส่มือเคลียร์ เพิ่นสิเฮ็ดเครื่องมือ โอ้ผู้ใดเขาเจ้ามาแต่เช้าเขาเจ้าพอแล้ว กลับแล้วก็มีครับผม ผู้ใดมาแต่เช้าๆ พุ่นน่ะยายนี่เคลียร์ใหญ่เด้เพิ่น มันนี่ละมันอยู่แถวนี้มันต้องมีละ ปาดบ่ โอ้ดอกนี่กันซ้ำนั่นไข่อยู่ดิเนี่ย
ทางเสียกัน เสียงมาแล้วบ่เห็นพุ่นเด้อ จังไปกลับขึ้นจังเห็นไหม
กันเฮ็ดเป็นขาดมันสิดีอยู่มันจะขวดได้ลึก แล้วมันสิ บ่บาดเห็ดนำ แม่นบ่
แม่น
เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆส่งคือแดดสิออกแต่ละบัดนี้ คันแดดออกมันเอาเห็ดกดออก ฝนตกใส่กลางคืนมาบัดนี้ <laughs> เห็ดมันใหญ่ไว้ ใส่ มันเป็นจังได๋เขาดูกินเลยนะ <laughs> พู้นนะครับผม มาเป็นสาวไห้ <laughs> เอาสาวขยันนี่ครับผมต้องเฮ็ดขาดแบบนี้ เนี่ย มันอยู่เลิกเติบอยู่เนาะนี่ดอกน้อยๆแม่นบ่นี่ แม่น
ให้
ให้มัน ให้มันก็เอิ้นให้บ่ซ้ำนี่ <laughs> อยู่ข้างทางเด้อครับผมนี่ ทางในโคก เมื่อสว่างเวียดโอ้ยเพิ่นเกียร์ห้อยเพิ่นเกียร์ครับ <laughs> โอ้มันก็มีแต่รุ่นนี้เนาะ รุ่นให้เด้อครับผมเกินนี่ เนี่ย มื้ออื่นใหญ่เด้อเนาะนี่เนาะ
ฝนตกมันก็ใหญ่ไว้
คันถือฝนเนาะโอ้ย สวยจังมาสวยมามื้อนี้มันก็สิเอามาแรงมาฝนก็สิตก <laughs> มื้ออื่นเช้าเฮามาเอาพอดีเลย เมื่อวานเป็นให้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันใหญ่ไวอยู่เด้อครับผมพี่น้อง เห็ดเพาะนี่ คันแม่นฝนตกนี่ใหญ่ไวคักขนาด เนี่ย วิธีเคลียร์เฮ็ดเครื่องมือมา สำหรับเคลียร์เห็ดเพาะ โดยเฉพาะเลยครับ แม่นเบิดบ่ในถุงน่ะ
โอ้ยนอสุ
เป็นไห้
นี่เขาก็
อ๋อ
นี่
ผมเห็นดอกกระเจียวเพิ่นเอาดอกกระเจียวใส่น้ำนึกว่าโอ้คือสิเก่งแท้ <laughs> เบิ่งแม่ยายเพิ่นพุ่นนะ เขี่ยปั๊บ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  ยาย ดอกตะหมูบ่เอาบ่นั่น ฮะ แม่นบ่ บานตะหมูบ่นั่น ไหน บานอิหยังเขาเอิ้น ตอหมอบบ่
ตอหมอบมันตอหมอบ
มันสิเป็นอันนี้เด้อครับผมพี่น้อง ผมมาได้ความรู้อยู่นี่ล่ะ
ตอหมอบมันสิ
มันสิมีตอหมอบกับตูบหมูบ มันสิต้นคือกันครับผม แต่ว่าตอหมอบนี่มันบ่หอมแม่นบ่ยาย มันขิวเนาะ แต่ว่าตูบหมูบนี่เพิ่นสิหอม ตูบหมูบนี่มันสิเป็นสีแดงนี่เนาะ มันสิออก ขอบมันสิออกแดง
ๆ ตอหมอบมันสิออกเขียว
ตอหมอบนี่เพิ่นสิเขียวเด้อครับผม ตอนนี้มันบ่ค่อยหลายปานใด มันกำลังฝนกำลังตกครับผม ฝนกำลังมา ใบมันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่ ขึ้นมาโคกแต่เก่ามันหลายเลยครับผม ฝนเพิ่งจะตกหว่าง 2-3 มื้อเนี่ยครับผม อาทิตย์นี่แหละครับผม ฝนตกฝนมา ฝนมาแล้วก็เห็ดก็ออกครับผม ทั้งหม่องอื่น ฝนมันเที่ยวครับผม เขาเจ้าก็กินเห็ดก่อน เขาเจ้าจนได้ขาย ทางนี้กำลังออกครับผม มื้อนี้มื้อที่สองแล้ว วันที่สอง ได้ยินเสียงงัวขึ้นมาแล้วครับผม งัวฝูง เป็นโคกสนามครับผม ไม่รู้ว่ากี่หมื่นไร่ ค่ายทหารนะครับผม จะมีงัวฝูงเข้ามา บ่ทันได้สวยแฮงครับผม เพิ่นบ่ทันได้ปล่อย ช่วงเช้าๆ มาหาเขี่ยเห็ด เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ โลละ 700 800 พุ้นเด้ครับผม เพิ่นไปซื้อเพิ่น ก็บ่แพงดอกครับ โลหนึ่งกว่าสิได้ ก็เบิ่งเอาครับผม จังซี่ละ เขี่ยอยู่นี่สิครับผม กว่าสิได้ <laughs> โลหนึ่งก็บ่น้อยเด้อ กว่าสิได้โลหนึ่งนี่ โลละ 800 ครับผม เป็นตามันเด้ครับผม โคกเป็นแป้นเลยนี่ บรรยากาศยามเช้าครับ เบิ่งครับผมพี่น้อง มอไซค์จอด พุ้นจุกหนึ่ง สงสัยเห็ดออกจากทางพี้เด้อครับผม มอไซค์ได้หลาย เสีย กระจก เครื่องฝูงควายฝูงงัวก็เริ่มออกมาแล้วครับผม ฝูงควายครับผม ฝูงควายฝูงงัว เลี้ยงงัวไปนำ เก็บเห็ดไปพร้อมครับ เห็นแต่รถจอดคนไปใส่เบิด โอ้ คนลงไปพุ่น
อยู่ทางใต้อาจารย์สัมภาระ แนวกิน
คนหลายติ
ถ้าได้หยังอยู่
ได้ป่นนี่ล่ะ
อ้าว ก็ได้แล้วซ้ำนี่ ได้ป่นแล้ว นี่หลายอยู่เด้อครับผม เห็นรถจอดได้หลายคนไปใส่เบิดพุ่นน่ะ ทั้งพุ่นกับทั้งในพุ่น พู้นในพุ่นก็มีพุ่น
คนก็ไปทั่วนั่นละ
พุ่น โอ้ เพิ่นเข้ามาทั้งพี้เด้อครับผมพี่น้อง พุ่นรถจอดทางในก็มีพุ่นน่ะ พู้นน่ะ
นี่เราพุ่นอยู่พุ่น
เป็นกระจุกกระจุก บ่ฮู้จักโคกเนาะ โอ้ คันมันออก มันออกไปทั่วนั่นละ ขยันเคลียร์ก็ได้
ขยันเคลียร์ได้โลดดอก
แม่น เก็บเห็ดเผาะครับผม
ควายของผ่านไป
ฝูงควายครับผม ฝูงควาย ฝูงงัว สุดยอดของบรรยากาศเด้ครับผม ฝูงควาย หญ้าหลายๆ เพิ่นก็บ่กิน เพิ่นจะฟ้าวพากันย่างไปไสไป
หลายก็ย่างอย่างเดียว
หญ้ามันหลายมันก็เลยเลือกเนาะ เพิ่นสิม่วนบ่จักแล้ว <laughs> ย่างเที่ยวซะก่อนน่ะ กินยามใดก็ได้ดอก คนสิว่า <laughs> ทั้งหาเห็ด ทั้งเลี้ยงควายเลี้ยงงัวครับ วิถีชีวิตชนบทอีสานบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติ นี่แหละวิถีชีวิตครับ
มาเลี้ยงควาย
ตื่นมาก็ปล่อยควายเข้าโคก ปล่อยงัวเข้าโคกครับ มันคือบ่กินหญ้างัวเจ้า เจ้าของงัวครับ
มันหลายหลาย มันเลยบ่กิน
มันนอนซ่อนหญ้านอนเลยบ่อยาก แนมเบิ่ง ฮะ
ท่านได้ไปฮอดหม่องมัน
แม่นบ่ ห่วย
หม่องใดอันนั้นยังว่ากันนี่สิลาม
ลามจ้าฝูงไว้เนาะ โอ้ ทั้งงัวทั้งควายครับผม นี่เจ้าของเพิ่น แต่ควายก็เกือบ 30 ตัว 30-40 ตัว งัวนี่นับบ่ได้ มันกระจายกันไปครับผม งัวฝูงยังมีอยู่เด้อครับผม อยู่ในโคกเลี้ยงครับผม โคกสนามบิน ในโซนนี้ ฝูงงัวครับผม แสดงมามันออกมาตั้งผีเนาะ
ออกไปเบิด
แม่นบ่ ออกไปเบิดเนาะ
ออกเบิดนี่มึงขวดบ่ได้อยู่อุ้มมือซ้ำ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ครับผม โซนทางนี้มันออกไงล่ะนี่ เป็นแป้นเลยครับผมมันออกนี่
หลายคนเลย
เนี่ย เป็นแป้นเลย เป็นแป้นเลย
ว่า
ฮะ
ถ้าหลายคนจะลังมาดอก
เฮ้ยจ้างก็จับจุดบ่ได้ <laughs> โคกไงปานนี่เนาะโคกไงปานเนี่ยสายตาโอ้ป้าโทษขนาดพ่อตาเด้อครับนี่ วานเนี่ย กินบ่เบิดผู้เดียว เอาก็ยังเห็นแมวเยี่ยมมานำเลย
โอ้ยขุดแล้ว
แล้วไปพุ่นเนี่ย
เราย่าง
ย่างๆบ่ <laughs> เราบ่เคลียร์เห็ดติ
แตก
โอ้เขาขี้ข้านเคลียร์
เราผ่านเที่ย
ย่างหาเอา มันต้องฝนตกแห้งๆมันฝนจะมาสะมัน
บัวดิฝนตกมันบ่เห็นมันแดงย่าม
แม่นบ่
ต้องให้มันแห้ง
มันแห้งบ่ มันแตกบ่
แตกขึ้นมา
ถ้าผุนจุ่มหนึ่งครับผม ไปน้ำฝูงงัวฝูงควายผุนครับ
เดี๋ยวชิมไว้เป็นจุ่มจุ่มไทยออก
เฮ้
มันบ่มี
มันบ่มี
ว่าเลย
เอ้าอันนั้นเรามาบางหันเด้เรามาก่อนข่อยประมาณชั่วโมงหนึ่งเรามา
บ่
อันนั้นถ้าได้บ่มันหน่อยเด้ใส่แนวใดนะ
บ่ได้สิได้อีหยังเนี่ยครับนี่หนึ่งเขาก็มาบ่ท่านพอชั่วโมง
โอ้ยไม่หยังคือเป็นจังซั่นบาดนี่นี่ละอ้าวนี่ละมันดอกไงแต่ข่อยเข้ามาข่อยไปเคลียร์ตั้งผุนมันดอกน้อยๆเป็นไห้อยู่เกินเป็นไห้ดอก
ว่าวันก็ดอกใหญ่อยู่
แม่น
วันว่าเอาไป
ลามเลยเด้อครับ ผมบาดนี้ลามจ้าฝูงไว้มาหอดหมองอยู่แล้วครับ ผมหมองงัวอยู่แล้วบาดนี้บ่ย่างแล้วถึงเลี้ยงงัวถึงหาเห็ดครับผมโอ้สุดยอดของบรรยากาศก็งัวฝูงกระตาหาเห็ดโอ้กำลังมาบ่
ครับ
กำลังมา กำลังมากำลังมา
จะได้
โขกมันแปลนดีเด้อครับ ผมพี่น้อง มันออกไปทั่วนะเห็ดเนาะออกไปเบิดเลยนะขยันเคลียร์ก็ได้ ลามจับฝูงใบครับ ผมบัดนี้สามตัวเนี่ยทุ่มสมุนก็ปล่อยไปเลยครับ ผมบ่หนี้ไปใส่บาดนี้ อยู่โซนนี่มันดอกใหญ่ครับผมเห็ด ดอกใหญ่แล้ว มันอยู่เลิกบ่
ก็เราเป็น
คันแม่นแดดแดดมามันสิแตกเนาะ
โอ้ยแตกดีกว่าเฮา
เฮาสิ
อันนี้ได้
มันสิบ่ได้ซาวยากเนาะแม่นบ่เฮาแนมเห็นรอยแตกเฮาจังเคลียร์เอา
บ่เลยเห็นห้อยแตก อันนี้มันบ่เห็นห้อยแตกเห็นว่านี่ได้ขวดไปทั่วที่ทั่วเดิน
ขวดหาเอา บางดอกก็อยู่เลิกๆพุ่นน่ะ
แม่น
เป็นตะมันอยู่เด้อครับผมพี่น้อง ขยัน โอ้ย ดอกเห็ดดอกงามๆเลย กำลังพอดีเลยซ้ำนี่
ดอกก็รอ
มามันบ่ทันได้แก่ดอกเนาะ มันเพิ่งจะออกมื้อสองมื้อนี่เอง
หัวแต่สิออกว่า
แม่น เห็ดเผาะกำลังออกครับผมบ่ทันได้แก่ดอก โคกบรรทราชมันแปลนจังซี่บ่หมองเจ้าไปเคลียร์
โอ้ยเปลี่ยนเขาก็นี่อีก
แปลนคักกว่านี้ติ มันโคกใหญ่บ่
บ่
บ่ใหญ่ครับ
ของใหญ่คือบ้านเฮาเด้
บ่คือทางผิดติ
แม่น
พี่น้องจำได้โอ้ผมบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้น ผมถ่ายคลิปสั้นไปครับ ผมลงคลิปไปเพิ่นเอารถไปเก็บนี่ล่ะผู้นี้ครับ ผมเจ้าของรถเพิ่น
นี่ล่ะรถเสีย
เอารถไปเก็บไปเฮ็ดอยู่โคกบรรทราช
รถเสีย
ไปจอดร่วมกันไว้ขากลับมารถผู้อื่นเห็นรถเพิ่นบ่เห็นคันเดียว มันสิมีแนวบังไว้นะครับผมที่ว่าเลขออก9009ว่าหั่นนะครับผมเลขทะเบียนผมลงคลิปไปแล้วครับผมคลิปสั้น เขาไปหาเบิ่งเด้อครับผมในคลิปสั้น ทะเบียน900990แม่นบ่
ซื้อรถเก้า
7997บ่
เจ็ด
7990เนาะ
7990
เพิ่นซื้อก็เขาจ่ายครึ่งหนึงบ่เห็นภาพว่าจ่ายครึ่งหนึง
เดี๋ยวนึง
ผู้อื่นพอจ่ายเต็ม
เป็นบางเจ้าจ่ายเครื่องเดียว
โอ้ไออันผู้ที่ว่าเพิ่นไอ้โชคนำเฮาเพิ่นเอาเงินมาให้บ่เพิ่นซื้อถือหลาย
บ่มีแต่ผู้ใดเครื่องเดียว
ๆโอ้มีแต่ผู้ใดเครื่องเดียวเบิด มันซื้อคำได้บ่หรอ
เมียนบ่ายสองเหรอ
มันบ่ายสองอะเนาะตอนนั้นเนาะตอนเจ้ามาอันบ่ายสองเอารถไปจอดไว้รถได้หลายคันครับผมบ่เห็นคันเดียวจอดอยู่หม่องเดียวกัน พอกลับมาฮอดบ้านพี่อาเพิ่นมาส่งเนาะ
เมียนพี่อาเพิ่น
พี่อาเพิ่นมาส่งฮอดบ้าน กลับมาฮอดบ้านเขาโทรมาบ่
เมียนยายอ้อยโทรมาไปเอารถเถอะ
เปียวรถเด้อรถเจ้า <laughs> ไปก็จอดอยู่หม่องเก่าเด้อติ
เมียนจอดอยู่หมู่เก่า
เพิ่นตั้งงานนั่นดอก เขาเจ้าสิให้โชคเฮาพวกอันนี้ละหาแนวไปไหว้เด้อปีรุ่น
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปเมื่อวานนี่
โอ้ยคักเลย <laughs>
ไปว่านนี่ละ
โอ้ยเสียดายเนาะ ไขแม่นอันนั้นน่ะ
คันแม่นเฮามาวาง5 โมงเฮาคือ
แม่น
หลายอยู่
คัน5 โมงนี่เขาก็มันก็จะบ่ได้จ่ายครึ่งหนึงเนาะ
แม่น
นี่มันบ่าย 2แล้วคือว่าแล้วว่า
บัวเฮาสิได้หาซื้อหม่องที่มันเต็มๆนะ
อ๋อมันก็จะได้อันนั้นเนาะ
เออ มันมีเป็นบางเจ้า
มีเป็นบางเจ้า
นั่น
เรียกเขาอันบ่อันเนาะจ่ายครึ่งเดียว สิมีอีกบ่ละบาดนี้แบบนี้
ยังเก่าๆอยู่
ยังเก่าๆอยู่ติ
เก่าๆกับ79กับ70
เนาะบ่แน่เด้เนาะ
อืม
ตามเอาตามเอา
บ่เลี้ยงรถคันนี้ออกดูโพด
แม่นบ่เรียกมันงามเนาะ
รถคันนี้ออกดูได้นี่
มันเรียกงาม 7990ทะเบียนรถเพิ่นครับผมพี่น้อง09ออกไปแล้ว9009ออกไปแล้วยัง79เด้อครับผมบาดนี้งวดต่อไป99นี่คือสิบ่ออกหรอกมันเรียกสูงเรียก
บ่แน่เด้เก่าๆกับแกะ
แม่นบ่บ่เคยออกเนาะ 99นี่มันเป็นคล้ายๆเลข10นะครับผมบ่ค่อยออก ป่าหาเห็ดเผาะครับผมพี่น้อง ผู้หมานผู้บ่หมานครับผมผู้ขยันเกียร์ก็ได้หลาย เบิ่งดอกเห็ด
เนี่ยดอกเห็ดบ่ทันได้ใหญ่
ซ้ำนี่ละ
นี่ดอกใหญ่
นั่นโอ้ดอกใหญ่มันน่ะเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่สิแหละครับนี่
ดินดำๆมันก็จะมีอยู่
อ๋อ ตอนนี้ถ่ายก่อนถ่ายแล้วเดี๋ยวจะเก็บทางปุ่นเด้อครับผมโอ้เห็ดอ้าวนี่ออกดอกใหญ่เด้อครับผมมันดอกใหญ่แล้ว ดอกใหญ่แล้วแต่ละมือสว่างเบียดเพิ่นเต็มถุงพายแล้วเพิ่นพายเซแล้ว
เจ้าของบ่ได้พ่อดอก
ผมว่าน่ะเก็บมันต้นเอียงนี่งามเนาะต้นนี้เนาะ
ต้นหยัง
จักต้นเฟิร์นนี่ตระกูลเฟิร์นนะใส่ให้เบิ่งเนี่ยเครื่องกระตาอุปาโทในซ้ำกันนะ
ไม่ซ้ำกันนะคน
แม่นเพราะว่าเจ้ามีแต่ยางเพิ่นว่าไอ้เจ้าขี้ข้านเกียร์ไป
นี่ละกันสิคะว่าจ้อย
โหนี่แม่นพุ่นพุ่นพุ่นแล้วอยู่พุ่นพุ่นนั่นน่ะอยู่หันดอกใหญ่เด้ของเรา
เออยังบ่ได้ดอกใหญ่ดอก
ของเราดอกใหญ่ตัวว่า โอ้ เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็ได้หลายครับ มาแต่เช้า มีแต่คนหมานๆ ให้ชมแหน่ ดอกเห็ดเผาะ อีกประมาณจัก 2 วัน ใหญ่คักเลยล่ะ ตอนนี้มันกำลังเป็นลูกอ๊อดอยู่ โอ้ เพิ่นนี่เอาหัวดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ต้นอิหยัง อีหลอกติ อีหลอกอีง้อมอิหยังหั่นน่ะ กินเป็นเบิดละ อาหารทั้งนั้นละ อาหารตามธรรมชาติ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก บ่มีสารเคมี พอสุกแล้วซ้ำนี่ อุปาติโท ดอกกระเจียวแดงก็เอาบัด
เอาเบิดทุกอย่าง
มันบ่อันนั้นติ บ่เฟียนติ โอ้ย จักหน่อยนี่มีฮอดนั่นเด้อ หว่านตุ่มหมูบ ตอมหมอบอิหยังอะ ตุ่มหมูบ นี่ นี่ มันกำลังเกิดนี่ นี่ตุ่มหมูบนี่ แม่นบ่ แม่นบ่
ตอมหมอบ
นี่ นี่ มันหอมๆ นี่แม่นบ่นี่
อันนี้มันเป็นตอบหมอบ นี่ มันเขียว มันเป็นตอบหมอบ
แม่นบ่ สีเขียวนี่ตอมหมอบ ตุ่มหมูบสีแดงๆ บ่
หมูบมันสิออก จะออกแดงๆ
ออกแดงๆ ติ มันก็หอมอยู่เด้ล่ะ เอาไปใส่กันกับหมกแหย่เนาะ <laughs> โอ้ เอานี่ ดอกใหญ่เด้อครับผมพี่น้อง โอ้ มันออกไปทั่วนะ ฝูงงัวมาอีกแล้วครับผม ฝูงบัวมาอีกแล้ว บ่ฮ้ายดอกงัวฝูงบ่ฮ้าย เลี้ยงงัวไปนำ เก็บเห็ดไปพร้อม เก็บเห็ดไปเลี้ยงงัวไปนำ ยามมื้อแลงก็มีกับข้าว เนี่ย ไปแล้วครับผม ฝูงงัว อีกฝูงหนึ่งครับผม อีกประมาณ 2 มื้อ
น้อยให้
ประมาณ 2 มื้อใหญ่คัก
แม่น
มันกำลังอันนั้นอยู่
ถมไว้
มันก็เพิ่งจะได้ 2 มื้อหนึ่งเนาะ 2 มื้อนี่ละ
น้อยอีหลีเลย
แม่น มันกำลังเป็นไฮ่ อีกประมาณ 2 มื้อใหญ่เลยล่ะ เหี้ย อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเด้อครับผมพี่น้อง อีก 2 วัน 2 วันใหญ่เลยอะ เอา ยายนั่นไปไสล่ะ ยายนั่นไปไสแล้ว แล้วคือบ่ขึ้นมานำ อยู่พุ้นติ พุ่นลงไปพุ่นดอกไง นี่ล่ะมันสิเป็นจังซี่มันจะดอกรุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลย อยู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวลงไป เด้พุ่นน่ะ
แต่ว่ามันออกมันก็ออกไปเบิดแล้วว่าพุ่นน่ะนั่นนั่นแม่นโอ้ยอยู่เป็นแปลนเลย มันจะรุ่นนี้ละ โซกโซกโซก <laughs> บ่เกิน2มื้อ2มื้อนี่โอ้ยสิแม่นสิคักเนาะ ตัวน้อยๆมันก็สิใหญ่เด้เนาะ
มองหันให้เขาก็ลากอยู่
เนี่ยวิธีหาครับผม โศกซาวไปเรื่อยๆ ซาวไปเรื่อยๆได้ก็ได้ มีเครื่องมือสองอัน <laughs> อันหนึ่งเมียเก่าอีกอันหนึ่ง
อันนึงเอาไว้แต่นั่งเฮ็ด
ฝูงควายมาอีกแล้วครับผม <laughs> ขอฝูงควายอีกแล้ว ควายสองหมู่บ้านเด้ครับผมแต่ว่าเขาเจ้าอนุรักษ์ควายฝูงไว้งัวฝูงไว้ครับผมอยู่ติดกับโคก แต่ว่าทางอื่นนี่เขาแปลเป็นซับไปแล้วพับใส่กระเป๋าไปแล้วครับผม เหลือสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านนี่แหละครับผมเขาเจ้าติดกับโคกสนาม หมองเลี้ยงเขาเจ้าหลาย ก็เลยเป็นควายฝูงครับผมอนุรักษ์ไว้ มีงัวฝูงควายฝูงครับผมทางนี้ บรรยากาศครับผมหญ้าบ่อึดก็หน้าฝนแล้ว อ้าวเอาเป็ดมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำครับผมพุ่นเป็ดบินกลับคืนนะพุ่น <laughs> ควายฝูง แม่นี่งามเลยครับผมควายตัวนี้104ขึ้นอยู่แล้วครับผม104 105พุ่นนะครับผม โครงสร้างงามแห้งครับ ทรงดูก็งามอยู่ ควายฝูงควายฝูงครับผม กำลังมาถามข่าวหาหยังเพิ่นจะว่าดิ เขามาเห็นเฮาเฮานี่เป็นคนแปลกหน้าเด้เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาคู่มื้อเพิ่นบ่เห็น <laughs> ถิ่นเพิ่นเด้ ไปนั่งถามข่าว หวัดดี <laughs> บ่ต้องใส่หัว มาเลยมาถามมา เก็บเห็ดมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดออก <laughs> เลี้ยงควายไปพร้อมเก็บเห็ดไปนำ สุดยอดเลยครับผมบรรยากาศ พาไปเบิงมือสว่างเวทครับผมพี่น้อง มีแต่จอดเป็นแถวมีแต่รถเก็บเห็ดทั้งนั้นนะครับผมโอ้ แต่นั่นเดี๋ยวจะเตะต่ออยู่ในโคก มีฝูงควายพร้อม มาเบิงผู้คนหลายๆมาแต่เช้าเอามาชมดิผู้มาแต่เช้า
เอาตัวมาลูก ของอีดาวของอีเพ่ง
อย่างนี้ต้องให้โชว์
มันดอกใหญ่ดีเนาะมาโซนที่นี่มันดอกใหญ่ไหมเฮียป้าโถมันก็เก่งแท้ฮะป้าเตโทไหมดอกงามซ้ำกลับบ่วะเนี่ยเนี่ยติพ่อเราบ่
ปูพ่อแล้วกินข้าวกินข้าว
เมื่อเช้า
กินข้าวจังสิมาใหม่
เมื่อเช้านี้หลงทางพายายขวัญไปพูนไปโซนพูนบ่มีห้อยรถมันผิดทางแล้วอะ
ก็มีคือกันเด้
ฮะ
คือแม่
แม่นบ่
มีคือกันของอีเพ่งเป็นดอกไง
ใช่ก็จะบ่ซ้ำกันบ่ผู้เดียวบ่หาผู้เดียวบ่นี่ป้าที่โทหาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว กลับแล้วครับ ผมผู้เพิ่นมาแต่เช้าครับ ผม มาแต่เช้าก็พออยู่พอกินแหละครับ ผมเห็ดมันออกไปเบิดแล้วครับ ผมพี่น้องแม่นอยู่ประมาณ2มื้อเนาะอีก2มื้อมาเด้อเจอกันอยู่ในโคกนะเฮาเห็ดกำลังออกครับผมพี่น้องเห็ดกำลังจะออก โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม ขอบคุณในหลายๆสวัสดีครับ